ฝั่งนี้หมอกก็ไม่บัง เห็นถนนอยู่ หมอกเต็มเลยกูเห็นทางมันอะ
ที่แล้วเนี่ยก็ไม่ ทำใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ว้ายเป็นไรอะรถเป็นไรอะสะพานนี้แหละที่เขาบอกว่าตอหม้อสูงที่สุดในประเทศไทย เดินเข้าไปข้างในได้เหรอคะ พิซซ่าเตาดิน ไกด์คะไหนหมูอยู่ตรงไหนคะ ใส่ต้มปลารสชาติจะออกเปรี้ยวๆเล็ก บ๊ายบาย
ไม่รอดหรอก
ลงเป็นเส้นเลยตรงนั้นน่ะหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ปอสั่งแบบเผ็ดนะ
ไม่สอเลย
อดใจไม่ไหวแล้วสิ ว้าว น่ากินน่ะ พูดเหมือนกันเลย มีแจ่วมาด้วยในชุด
เอามาแลกอะไร เอายกยกแขน
รู้ได้ไงว่าเรามีขนม โอเคไปเอาขนมมาเดี๋ยวนี้แหละ
โอ้โหแล้ววิวล้างจานวิวดีนะเนี่ย
โอ้โห ไม่เห็นอะไรเลยหมอกท่วมเลย
อืม
หมอกท่วม นี่หนาว สวัสดีตอนเช้าวันที่แปดของทริปที่ภูทับเบิก หนาวมาก สวัสดีค่ะ มีโกโก้ร้อนไหมคะ เอาโกโก้ร้อนหนึ่ง แล้วก็อเมริกาโน่ร้อนหนึ่งค่ะ รูปอะไรนี่พี่อุ๋ย โอ้กำลังสวยเลย เห็นถนนด้วย อันนี้ของพี่อุ๋ยโกโก้ร้อน ของพี่อุ๋ยแต่พอชิม
เป็นไง
ขอชิม ปอเดินไปสั่งข้าวต้มตอนเช้ากะว่าจะซื้อกิน แต่น้องเขาเอาเอามาเสิร์ฟแล้วก็บอกว่ามันเป็นอยู่ในรวมอยู่แล้ว พักบ้านพักหรือว่ามากางเต็นท์ก็มีอาหารเช้าให้เหมือนกันจะเป็นไข่เจียวหรือข้าวต้มก็ได้
มีที่อาบน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
เออ
ก็คือคุ้มแล้ว
ไม่ได้คาดว่าจะต้องมีข้าวต้มหรืออาหารเช้าอะไร เพราะว่าค่ากางเต็นท์ก็แค่ร้อยห้าสิบอะมากินข้าวต้มกัน อืม หอมผักชี หอมเอ่อ พริกไทย อร่อยอ่ะ ว้าว หมอกก็เงี้ย เมื่อคืน ลมแรงมาก
แทบไม่ได้นอน
เหมือนใครมาตีเต็นท์อะตับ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 ซ้ายขวารอบคันตื่นเช้ามามองไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> ใช่ แต่ ก็โอเคกับบรรยากาศที่ได้แหละ ชอบ
แล้วก็สักพักนึงอ่ะหมอกก็หายตอนนี้ เป็นเวลา เก้าโมงเกือบสิบโมงเนี่ยก็หมอกยังเป็นอย่างนี้อยู่อะ แล้วก็อากาศยังเย็นเย็น
ยันเที่ยงน่ะ
วันนี้ตื่นมาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด องศา
อืมหมอกพัดมาเรื่อยๆตลอดเวลานะ
ดีนะที่หมอกหายไป
มองตามหมอก
ถ้าเป็นเหมือนตอน ตอนเช้าที่เราตื่นมาตอนนั้นโหไม่เห็นอะไรเลยเราจะไม่เห็นวิวอะไรเลยนะ
แต่มันมันก็มาหนีมาแรงอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กินข้าวเสร็จแล้วไปดูวิวกัน จะเห็นวิวอะไรหรือเปล่า
ดูดู ไม่เห็น
หมอกเยอะมากให้ดูแวะดูตรงนี้ก่อน
ฟ้ามืด ก็จะไม่เห็นอะไร
ฝั่งนี้เขาค้อ
ใช่
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเอ่อ อะไรอ่ะกังหันลมอยู่ทางนี้แต่ตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้ว
ไม่เห็นเลย
เห็นภูเขาอยู่นิดนึง เอ้าเขาปลูกผักสลัดเสร็จแล้วเขามาปลูกตอนไหนอ่ะเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเห็นเขาปลูกไปได้ ไม่เต็มตรงนี้
พี่เดาว่าเมื่อคืนตอนที่ปอนอนน่ะมีคนหนึ่งน่ะเขาใส่ไฟส่องกบแล้วเดินลงไปนี้แล้วก็หายไปตั้งนานพี่ก็รอดูเขาขึ้นมาเขาก็ไม่ขึ้นมาจนพี่ก็เลิกเลิกรอเขา
ตอนเย็นที่เรามาใช่ไหมเรามาดูเขายังปลูกไม่เสร็จยังมีแบบที่เพาะใส่ถาดมาน่ะเป็นถาด
เมื่อคืน อ้าว หมอกหนาๆเลยนะเมื่อคืนบอกเย็นๆเลยนะ
ๆเฮ้ย
ที่เห็นเขาเดินผ่าลงไปนะ
เอา เราจะขึ้นไปดูวิวตรงนู้น
โอ้โหจะเห็นวิวไหมเนี่ย
<laughs> เห็นหมอกไปดูหมอก โอ้โห หมอกทางนี้กำลังสวย อืม
ก็เห็นนะ
ใช่ตอนแรกคิดว่าขึ้นมาจะเป็นแบบขาวๆอย่างนี้หมดเลย เสียดายเนาะเมื่อวานนี้ขาขึ้นมาเราไม่ได้ดูวิวเลย ฝนตก โอ้ฝั่งนี้หมอกก็ไม่บังเห็นถนนอยู่ ไปเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันต่อที่จังหวัดขอนแก่น ไปแล้วนะคะ
นะครับผมขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมบีบแตรนะจ๊ะเผื่อมีคนขึ้นมา อุ้ย
เขากำลังลงไปอยู่คันนึง
เบรกหวานจัง
รถนำหน้าเราเมื่อกี้คันนึง ทุกทีเลยนะมุมเนี้ย
ใช่เหมือนลงเหมือนขับรถลงเหวอะ
ดูซ้ายดิ อ๋อดีดีดีโอเคอ
ลงไป
ยู่
เอ้ย
ไหลมาก
แล้วเราต้องหักศอกลงไปด้วย หักขวาแบบ ไป วู้ ได้ดูวิวแล้ว <laughs>
<laughs>
ขามาไม่ได้ดูไงฝนตก
ทางข้างใน
ทางโค้งลงเขาลาดชัน ฟู โอ้ หมอกเต็มเลยผู้เห็นทางมันอะ
ต้องขี่ช้าๆแล้วนะ
โอ้มันมองเห็นระยะแบบใกล้ๆเองอะ
ระยะการมองเห็น ระยะมันสั้นเปิดไฟมานี่เราอยู่
โอ้โห เออเรายังมองเห็นเขาแบบใกล้ๆเลยอะ
เออ ถ้าเขาไม่เปิดไฟเราไม่เห็นเขาเลยนะเนี่ย
อู้
นี่ระยะนี้ก็ไม่เห็นละ
ไม่ทันอ่ะโอ้จะยิ้มให้ตากล้องสักหน่อย โอ้ไม่เห็นอะไรแล้ว
มีเส้นโค้งอยู่มีเส้นโค้งอยู่
โอ้ย
ไม่เห็นจริง
ตายิ่งไม่ดีอยู่ ขาขึ้นก็ฝนตก ขาลงก็หมอกลง
ๆไม่เห็นจริงๆนะ ช้าเลย ไปไหนก็ไม่รู้ โค้งโหโค้งแต่ไม่เห็นเลย
โค้งโค้งโค้ง ว้าย สวัสดีค่ะ <laughs> เขาเขาชื่ออะไรล่ะเมื่อกี้เนี่ยเพจอะ
หนึ่งหกแปดโฟโต้เมื่อกี้เก่งมากหนึ่งหกแปดโฟโต้
หนึ่งอะไรนะ หนึ่งหกแปดโอเคจะได้ไปตามหารูปถูก เป็นไงล่ะสะใจไหม
ชอบแบบนี้แหละแต่ว่าขับรถยากแบบนี้แหละ
<laughs> สะ สะใจพอไหม
นั่งนั่งดูโอเคแต่ขับรถอะไม่โอเคแบบนี้
<laughs>
มองไม่เห็นนะ
ว้าย
ลืมเบรก
<laughs>
เสียวเลย ไม่ลงหรอก ฉันหนักกว่าฉัน
มองเห็นไหมเนี่ย
อันนี้หนักกว่าฉันเมื่อกี้
คือตาเรามองไม่เห็นเท่ากล้องนะในกล้องอ่ะชัดมากนะในกล้องชัดนะมองเห็นทางไกลกว่าตาเราอยู่ตาเราที่เห็นนะคือไม่ได้เห็นเท่ากล้องเลย
มัวครับ
อ่าหายแล้วหมอกหายแล้ว
วิ่งมาเรื่อย
จะเอ๋ ว้ายจะเอ๋ <laughs> ตกใจ
อืมลงมาก่อนนะ
ว้า
โอ้อันนี้ก็โค้งนี้ก็ถือว่ายากอีกโค้งหนึ่งนะเวลาขึ้น
โอ้ เขาปลูกข้าว นี่ขาขึ้นมาเราไม่เห็นเพราะว่าฝนมันตก
โหสวยเลยมุมนี้
โอ้
โหทั้งทั้งเขาเลยตรงนี้
เนี่ยปลูกเต็มเลย <laughs> เอ้ยลงเบาๆ
กินเบรกทำใหม่ใช่ไหมนี่
เออ ว้ายเป็นไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะ
ถอนเกียร์เอง ถอนเกียร์เอง
ถอนเกียร์เองเหรอ
ใช่นี่ไม่ได้ตบเกียร์เลยนะเมื่อกี้นี่
เฮ้ยหัวใจเกือบวาย ทางลงโค้งทางโค้งลงเขาลาดชัน ยังยังไม่หมดอีกเหรอ
มาเสียวเลยเรา เบรกเลย
ว้า
อันนี้ดูดูได้ไหมปลอดภัย ความรู้
มาสู่พื้นที่ปกติแล้วค่ะ ข้างนอกก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ <laughs> ผิดกับข้างบนมากอ่ะเหมือนอยู่คนละโลกเลยอ่ะ อ๋อ สะพานพ่อขุนผาเมืองอ๋อสะพานนี้แหละที่เขาบอกว่าตอหม้อสูงที่สุดในประเทศไทย ว้าว ควันเต็มถนนเลยอ่ะกำลังลาดยาง
เขาละ ฝนตกใส่ลาดยางแล้วคือควันขึ้นแบบ
กล้องก็ไม่โฟกัสแล้วนะฝนมันแรงอ่ะตอนแรกตกใจมากเลยอ่ะควันขึ้นอย่างแบบเยอะมากอะเมื่อกี้อ่ะ
เออ
โอเคข้างหน้าเขาเตือนเราดีมากนะเขากลัวเราแซง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับถ้าเมื่อกี้เรามองไม่เห็นนะว่าเขาทำถนนฝั่งขวา
ไม่เห็น
เราไม่เห็นเลยแต่ว่ารถบรรทุกเขาตีไฟบอกให้เราอย่าอย่าออกไปอ่ะเรารู้ว่า
ถ้าเราถ้าเราแซงขึ้นไป
เออเรารู้ว่าเขาบอกว่าไม่ให้ออกไปเขาตีไฟอ่ะ
เราไม่เห็นเลยนะ
ครับ มีรถข้างหน้ามา รถแรงมาก ขอนแก่นแล้วจ้า ตอนนี้เรามาหาซื้อข้าวไปกินที่แคมป์ ได้ไหมอะหลังคาเราอะ
เอาไปกินนิดหน่อย ถอยมะขามไปด้วย แล้ว
เจ้าของต้นมะขามบอก เอามะขามมาคืนโซลาร์เซลล์หลังคา ลากมะขามมาชื่อร้านมีกินฟาร์มอะนี่ไง parking อุ้ยมีควายด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย ไม่กัดใช่ไหมอุ้ย อุ้ยมีหลายตัวเลย อืม ร้านเขาได้มิชลินปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ ร้านนี้ที่เรามาเพราะว่ามีคนแนะนำให้เรามากิน แล้วเขาก็บอกว่าบรรยากาศที่นี่ดี ร่มรื่น แล้วเขาก็มีที่พักด้วย แต่ว่าเราไม่ได้มาพัก เราจะซื้ออาหารไปกินที่แคมป์กัน วันนี้จะไม่ทำอาหารที่แคมป์ อุ้ยร่มรื่นจริง สวัสดีค่ะ มีกินฟาร์ม เอาปลานึ่งค่ะ ชุดหนึ่ง ส้มตำแยกน้ำได้ไหมคะ เอาตำลาวแยกน้ำค่ะ แล้วก็ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ ข้าวเหนียวสองค่ะ มีพิซซ่าด้วย เพราะว่าเขาน่าจะทำตรงนี้ เนี่ย เป็นเตาดิน อุ๊ย ยังติดไฟอยู่เลย พิซซ่าเตาดิน
มี
เดินเข้าไปข้างในได้เหรอคะ
เดินตรงไปก็จะเจอบ้านพักโฮมสเตย์หลังใหญ่ แล้วถัดไปอีกก็จะเป็นห้องพักสองห้องติดกัน
ค่ะ
ตรงไปก็จะมีศาลากลางน้ำ
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของคุณพ่อเจ้าของ แต่ว่าท่านเสียไปแล้ว
เรา เราเดินไปได้เหรอคะ
ได้ค่ะเดินได้เรายาวๆเลย
โอเค ค่ะ
จนสุดทางตรงศาลากลางน้ำเนี่ยมันจะล้อมรอบด้วยเล้าหมู แล้วก็เล้าเป็ดเล้าไก่
อ๋อ ก็คือเดินชมฟาร์มได้เลย
ตรงนั้นก็สุดละ ได้
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
อุ๊ย มีที่นั่งกินแบบร่มรื่นมากอะ แปลงผักสวนครัว เว้ย ไปซ้ายหมดเลย ไปทางซ้าย สวนเกษตรมีกิน โอ้โห
ตรงมีถั่ว
ไปไกลไปสุดนู่นเลย อุ๊ย ทำนาด้วย มีนาข้าวอยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่นะบ้านแบบนี้ อันนี้ชื่อว่า บ้านโฮม สวยอ่ะ ที่พักเขาเป็นหลังแบบนี้เลย อุ๊ย มีข้างในอีก อุ๊ย หลังนั้นสวย เราร่มรื่นมากอ่ะ เขาบอกว่ามีเลี้ยงหมูด้วยใช่ไหม ข้างในปลูกผักปลูกอะไรไว้เยอะนะ แต่เราไม่ค่อยรู้จัก <laughs> แต่ร่มรื่นมาก อู้เป็ดเป็ดเป็ด กับกาบ กับกาบ อันนี้เป็ดจริงนะคะ แต่เขาไม่ขยับค่ะ ไม่ขยับแล้วค่ะ <laughs>
ไม่ใช่ไข่เต็มเลยนะ
โอ้โห ทั้งเป็ดทั้งไก่เลย โอ้โห
ไข่ไหมไหน ขอไข่หน่อย
ขอไข่ของเราเอาแล้วทำไมเราอยู่ข้างนอกอะฮะ
ไอตัวพิเศษ
ทำไมเขาอยู่ข้างในกันน่ะ
ตัวพิเศษตัวพิเศษ
อ๋อเป็นไกด์เหรอ
คือสลับกันออกมาข้างนอกบางวัน
อ๋อจะพาจะพาเราไปหรือเปล่าเฮ้ย เป็นไกด์
นำทางไป
เอาไปไหนหมูอยู่ตรงไหนคะไกด์คะหมูอยู่ตรงไหนคะพาไปไหนคะ สวัสดี โอ้โห ตัวใหญ่นะเนี่ย <laughs> อุ้ยตรงนี้มีสองตัว อูดอูดอุ้ยตกใจ อูดอูด <laughs> แล้วเราก็เดินกลับทางนี้ได้เปลี่ยนวิวด้วย
โอเค
อุ้ยดีอ่ะ นี่เป็นบ้านกลางน้ำ โอ้โห ลมเลย ตะไคร้
มะละกอก็มี
มะละกอ กระเจี๊ยบ อุ้ยมีชบาเมเปิลด้วยเหมือนที่ปอเพิ่งซื้อมาแต่ยังไม่ได้ปลูกอ่ะเนี่ยต้นเนี้ย
ลองไปดูลองไปดู
ปอก็เพิ่งซื้อมาที่บ้านแต่ยังไม่ได้ปลูกเขากินเป็นสลัดได้แล้วก็เอาไปใส่ต้มปลารสชาติจะออกเปรี้ยวๆที่เดินมาก็รู้จักไม่กี่อย่างหรอก <laughs> เอาไปทำอะไร ฮัลโหลคุณนาย ตัวเล็ก บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปหาที่กางเต็นท์แถวเขื่อนอุบลรัตน์นั่นแหละทางนั้นแหละทางที่เมฆดำๆนั่นแหละ
ไม่รอดหรอก ดำน่ากลัวมากเลยนะวันนี้
นี่ทำไมมันเป็นก้อนอย่างนั้นเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่เป็นจะเป็นลูกแหลมๆลงมา
คงไม่ใช่ทอร์นาโดหรอกนะ
<laughs> ลงเป็นเส้นเลยตรงนั้นน่ะข้างล่างอ่ะ
ตกแล้วข้างหน้าขาวแล้ว
ตรงกลางอ่ะ ตกแล้วจ้า นี่มันหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะ
เออแล้วก็ขี่ริมน้ำเลย
มองไม่เห็นทางอีก น้ำในเขื่อนนี่ก็ถึงตรงนี้เลยอ่ะ โอ้โหโอ้โห เบาได้เบาฝนจ๋า ลองไปดู คีรีวงศ์ มันใช่ไหมเนี่ยฝนตกจะมากางเต็นท์ตรงเขื่อนเนี่ย
ก็ อ๋อ
เออฟ้าร้อง
มัน น่ากลัวมาก มันโล่งเกิน
ต้องไปกางเต็นท์ตรงนู้นแล้วมาเข้าห้องน้ำขวามือเนี่ยนะ หรือยังไงโอ้เขามีห้องน้ำตรงนู้นอีกข้างหน้านู่น
ตรงนั้น มีหลายลานพวกนี้ก็หลายลาน
อ๋อมีมีหลายร้านมีหลายที่เดี๋ยวดูก่อนดูสถานการณ์ก่อน มัน ฝนมันแรงอ่ะดูดิ โอ้โห ไม่มีทีท่ามันจะเบาเลยนะ เมื่อกี้ลงไปถามเขาแล้วค่ากางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยเราไม่ได้ต่อแอร์เดี๋ยวเราเลือกหาที่จอดก่อน เฮ้ยพอดีเลยเดี๋ยวเรากินข้าวบนวันนี้น่าจะได้อยู่
มีที่นั่งกินข้าวพอดี
เออพอดีเลย มีขนมมีเครื่องดื่มขาย ข้างหน้านี่ก็เป็นเขื่อนเห็นภูเขาไกลๆนู่นแต่ตอนเช้าค่อยมาดูวิวกัน ตอนนี้ดูฝนไปก่อน ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำแยกชายหญิง อ่างล้างหน้าผู้ชาย ผู้หญิง โอ้ ในห้องอาบน้ำ โอ้ดูวิวข้างห้องน้ำ ทุ่งข้าวภูเขา โอ้ อ่ะเดี๋ยวดูห้องน้ำต่อเมื่อกี้เป็นห้องอาบน้ำอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ โอ้ห้องน้ำ อ๋อ อันนี้ก็อาบน้ำได้ มีฝักบัวเหมือนกัน โอเควันนี้กางแค่นี้พอมากระโจมไม่ต้องใส่เครื่องครัวอะไรไม่ต้องวันนี้เราไม่ทำอาหาร มา อันนี้ส้มตำ ที่ซื้อมาเมื่อกี้พอสั่งเขาแยกน้ำ
โชคดีนะที่ฝนหยุด
ฝนเบาละแค่ไปปล่อยนี่แหละได้ได้ feel camping ดิ
ได้เห็น ได้เห็นวิวข้างหลังแล้ว
โอ้เครื่องแน่น ว้าว อันนี้ปอสั่งแบบเผ็ดนะ
ไม่สอเลย
สีสันจัดจ้าน อันนี้เราใส่ตู้เย็นเอาไว้ พอรับมาก็ใส่ตู้เย็นเลย เริ่มมีคนเข้ามาละฝนหยุดละ มีเพื่อนแล้ว <laughs> มาดูปลานึ่ง
โอ้โห
ว้าวมีผักอะไรอย่างนี้เลย น่ากินน่ะ
กิน
พูดเหมือนกันเลย <laughs> ก็มันน่ากินจริงอ่ะดูดิมีผักครบเลยคือปอเป็นคนชอบกินผัก นี่ผักปังที่เราเห็นเขาปลูกไงที่ปอคิดว่าอันนี้ผักปังหรือเปล่าอ่ะที่เห็นในแปลงแปลงที่เขาปลูกผักอ่ะ
อืม ดูนะ
ก็มีดอกแครอันนี้ผักปังเหมือนกันผักปังผักปังแล้วก็ดอกแคร แล้วก็มีแจ่วมาด้วยในชุด แล้วก็ข้าวเหนียว
ฮะนั่นข้าวเหรอนึกว่าแหนมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ข้าวเหนียว อุ้ยเป็นข้าวเหนียวอัญชันจ้า
โอ้
แบบนี้ส้มตำอืม
ไง
อร่อย อดใจไม่ไหวแล้วสิ
อืม อืม อืม
สับ
ตอบได้แค่อืม
เพราะว่าเต็มปาก <laughs> มา ปลาหนึ่ง เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยอย่างนี้
อืม มัมมัม อืม
อือหือเจียวอร่อยปลาสด
อะไร
อัน มีคน
เอ้า เอามาซื้อ
มีคน <laughs>
คนหิวปลา
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เอาใบไม้มาซื้อด้วย
ปนึกปนึกว่าคาบปนึกว่าคาบปลาแห้งมา
เอารับเขาหน่อยรับเขาหน่อย
ไม่ใช่
เอาข้าใบไม้มาซื้อปอ
โอ้คาบใบไม้มาซื้อเหรอ
อ่ะขออ่ะ
รู้ได้ไงว่าเรามีขนม รู้ได้ยังไง
เอาไม่ไม่ได้ไม่
นะเอาไม่ได้เอามาแลกเหรอ
<laughs>
เอาเอาใบไม้มาแลกมาเนี่ย
จะขายอะไรอ่ะ เอาเอาเอามาแลกอะไรเอายกยกแขนดูดู ยกแขนสกิปด้วย
โอเคโอเคไปเอาขนมมาเดี๋ยวนี้แหละเอาโอเคโอเคโอเค
ยกขาสกิปด้วยโอเคเอาไปเอามา
รอแป๊บนึง แป๊บ โอ้โหเอาใบไม้มาแลกก็ไม่บอก
อ่ะ
อุ้ย
อ่ะจ่ายตังค์แล้วนี่วางวางกับตังค์เลยนะ
โอ้ ใบเดียวไม่พอนะคะ
ไปเอามาอีกสองใบ รอรอ ขอมือขอมือขอมือ
ขอมือก่อนสวัสดีค่ะ
ขอ
เก่งมากอุ้ยอุ้ย
<laughs> เขาขอมือแล้วเร็วเร็ว
อุ้ย อุ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เร็วเร็วเร็ว
เอาทางนี้เดี๋ยวเหลือไว้ให้คนอื่นด้วยนะเหลือไว้ให้เพื่อนด้วย
โอ้โห
กินอย่าเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ได้เราไปกินข้าวต่อ ไปเขากินไป
ไปเอาใบไม้มาอีกนะเนี่ยใบเดียวไม่พอแลกนะ
ไม่พอนะ อันนี้อีกสองใบนะที่กินไปเนี่ย หามาจ่ายด้วย ตามบอไปแล้วนะ รีวิวดิ โอ้โหรีวิวล้างจานแบบ อืม ปลูกผักบุ้งด้วย วิวดีนะเนี่ย
อยู่ล้างจานใช่
ล้างจาน